มีทำอะไรลูก มารวมอะไรกันตรงนี้ มารวมตัวอะไรกันตรงนี้ สามเกอ สามเกอมารวมอะไรกันตรงนี้ ดูบรรยากาศตอนเย็น บรรยากาศตอนเย็นๆเป็นไงบ้าง แดดอ่อนๆเป็นยังไงบ้างคะ แดดอ่อนๆ ไปเที่ยวไหนกันต่อนี่อะ แดดอ่อนตอนเย็น เดินเล่นกัน บรรยากาศรอบๆสวนตอนเย็นค่ะ เป็นไงคะ เป็นไงคะ ดูอะไร เหลือดูอะไรลูก ข้างนอกเป็นอะไรดูดิ ข้างนอกเป็นภูเขา เป็นภูเขา เห็นไหม เป็นภูเขาสวยจังเลย สวยจังเลย เห็นไหม พระอาทิตย์ พระอาทิตย์ยอแสง นอนสบายเลยนะ นอนสบายเลยนะ นอนสบายเลย นี่ ทำไม ทำความสะอาดอีกแล้ว ไม่ดื้อกันเลยหรือไงเนี่ย ไม่ดื้อกันเลยหรือไง ไม่ดื้อเลย นอนเล่นอย่างเดียว ไปเที่ยวไหม ไปเดินเล่นในสวนไหม ไปไหมคะ ไปไหมลูก ไปไหม หนูจะไปไหมนี่ ไม่ไป จะนอนตรงนี้ สบายเลย กินอิ่มแล้วมานอนเล่น สบายเลยนะ นี่ สามเสือ สามเสือจอมซน บายบายตอนเย็นๆค่ะ อากาศดีๆ บายบายนะคะ